สวัสดีวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ แล้วก็เป็นวันสิ้นเดือนตุลาคม เราไปอัปเดต Set Index กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้เซ็ตปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่จุดหกห้า จุด ปิดติดลบไป ศูนย์จุดเก้าเก้า จุด คิดเป็นติดลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ โดยมูลค่าซื้อขาย สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองเจ็ด ล้านบาท ในระหว่างวัน พุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบจุดสองสาม จุด บวกไป สี่จุดห้าเก้า จุด แต่ว่าลงมาทำโลต่ำสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยสองจุดสามศูนย์ จุด เกือบหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดลงไปนะครับ แล้วก็ติดลบมากถึง สิบสามจุดสามสี่ จุด ยังดีที่ช่วงท้ายตลาด ดีดขึ้นมาได้ แล้วก็ติดลบไปไม่ถึง หนึ่ง จุด ซึ่งตามภาพกราฟภาพนี้ เราจะเห็นว่าช่วงเช้า เซ็ตก็ปิดติดลบลงไปในแดนสีแดง สายๆสลับขึ้นมาเขียวนิดนึง จากนั้นก็มุดลงต่ำ ลงมาอยู่ในโซนสีแดงตลอดเลย อาการดีขึ้นในช่วงประมาณบ่ายสี่โมง กลับขึ้นมาอยู่ในโซนสีเขียวได้ แต่ก่อนปิดตลาดมุดกลับลงไปอยู่ในโซนสีแดง ก็ยังดีนะครับ ยังยืนเหนือแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย จุด เราก็ได้ภาพกราฟเซตออกมาตามภาพนี้ แนวรับในวันนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุด ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด จุด แนวต้านถัดไป swing high เดิมที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุด นักลงทุนต่างประเทศกลับมาซื้อ ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศ รู้สึกว่าจะมีเงินเยอะซื้อมาตลอด ส่วนบัญชีบริษัทหลักทรัพย์และสถาบันอยู่ทางฝั่งขายนะครับ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างชาติซื้อ สี่ร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งสอง ล้านบาท รายย่อยซื้อ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่สี่ ล้านบาท และกองทุนขาย หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์ห้า ล้านบาท ถึงแม้ต่างชาติจะซื้อหุ้น แต่ว่าก็เป็นฝ่าย short TFEX ขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ สัญญา กองทุนและรายย่อยเป็นฝ่าย long TFEX รายย่อยซื้อ หกพันสามร้อยสี่สิบ สัญญา กองทุนซื้อ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ สัญญา โดยในภาพรวมเป็นการซื้อขายผ่าน program trading สี่สิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่น่าตื่นตาตื่นใจก็ได้แก่หุ้น BANPU ขึ้นมายืนที่ ห้า บาท บวกไป เจ็ดสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขายผ่าน program trading หรือ robot trade หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งหุ้น BANPU ก็มีข่าวกับหุ้น บี พี พี จะควบรวมกัน แล้วก็เกิดเป็นบริษัทใหม่ หุ้น บี พี พี ก็บวกไปด้วย เปิดโด่งขึ้นฟ้าไปเลยนะครับ บวกเพิ่มไป สองบาทหกสิบ สตางค์ ยืนที่ สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย เจ็ดสิบหก ล้านบาท ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลผ่านโปรแกรม Trading นะครับ ส่วนหุ้นในกลุ่ม บี ที เอส ก็ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส วี จี ไอ ซึ่งก็มีข่าว กทมจะเคลียร์หนี้ให้ทั้งหมด บี ที เอส ก็จะได้เอาไปใช้หนี้ แล้วก็เอาไปลงทุนต่อ ทั้ง บี ที เอส และ วี จี ไอ ก็ดีดขึ้น รวมทั้งหุ้น PLANB แต่ข้อมูลหุ้น PLANB ไม่ปรากฏในโปรแกรม trading ในขณะที่หุ้น Atlas ปิดติดลบไป สิบสอง สตางค์ที่ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน สิบสาม หลักทรัพย์ KBank นำโด่งเลยนะครับ ปิดบวกไป หกบาทห้าสิบ สตางค์ ขึ้นไปยืนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย สี่พันหกร้อยหก ล้านบาท KBank ก็มีข่าวจะซื้อหุ้นคืน ลำดับที่สองก็คือหุ้นบ้านปู ซึ่งได้กล่าวไปแล้ว มีมูลค่าซื้อขาย สามพันเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ส่วนหุ้นเดลต้าติดลบไป เจ็ด บาท ลงมายืนที่ สองร้อยยี่สิบ บาท โดยมูลค่าซื้อขาย สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เดลต้าก็ถูกจับติด Cash Balance เพิ่มไปอีกนะครับ ยืดเวลาออกไปอีก ส่วนหุ้นในกลุ่มธนาคาร บี บี แอล บวกไป หนึ่ง บาท เอส ซี บี บวกไป หนึ่ง บาท เช่นเดียวกัน เค ที บี บวกไป ห้าสิบ สตางค์ กลุ่มสื่อสาร Advance ติดลบไป สาม บาท หุ้น True ติดลบไป ยี่สิบ สตางค์ ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่หุ้น KBank บ้านปูและ บี พี พี บ้านปู Power รองลงมาก็ได้แก่ บี ที เอส PLANB และ วี จี ไอ โดยหุ้นการบินไทยก็ดีดขึ้นมาด้วย บวกไป สามสิบห้า สตางค์ ยืนที่ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยังต่ำกว่า สิบ บาทนะครับ โดยมูลค่าซื้อขาย สามร้อยสิบแปด ล้านบาท ทั้งฝั่งหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss ลำดับแรก ที ที ซี แอล เมื่อวานนี้ไม่ได้ฟลอร์นะครับ แต่ก็ติดลบไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา หก สตางค์ ลงมายืนที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย สิบเอ็ด ล้านบาท โดยมีหุ้น Atlas ซื้อขายกันมากที่สุดที่ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท Atlas ติดลบไป สิบสอง สตางค์ คิดเป็นติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมายืนที่ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ หุ้น เอส จี ซี ติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สิบเอ็ด สตางค์ ลงมายืนที่ เก้าสิบสาม สตางค์ หุ้น เอ็ม จี ไอ ติดลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา เจ็ดสิบห้า สตางค์ ลงมายืนที่ หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ แต่ว่าในระหว่างวันลงไปทำราคา all time low เลยนะครับ ยังดีที่ดีดขึ้นมาได้ หุ้นเมเจอร์ก็เบรก ห้าสิบสอง week low ติดลบเพิ่มไปอีก สามสิบ สตางค์ ลงมายืนที่ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ เมื่อวานนี้มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก สามตัวแรกได้แก่บ้านปู บี พี พี บ้านปู Power และหุ้น บี ที เอส Volume Alert ในเชิงลบ สามตัวแรกได้แก่หุ้น เอ็ม จี ไอ เอส จี ซี และ เจ ซี เค เอช Impact ในเชิงบวก สามตัวแรกได้แก่หุ้น KBank การบินไทยและบ้านปู Power Impact ในเชิงลบ สามตัวแรกได้แก่ Delta Advance และ เอ โอ ที วันนี้จะเข้าไปส่องกราฟหุ้นที่มี volume ซื้อขายในเชิงบวก เป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูง ก็คงจะดูไม่กี่ตัวนะครับ รอให้ตลาดปิดในวันนี้ แล้วก็จะไปสรุปรวบยอดนำเสนอในวันเสาร์และอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุด ในวันนี้คงไม่ต้องเข้าไปส่องกราฟหุ้น บี พี พี นะครับ เพราะว่าเปิดโดดขึ้นไปสูง แล้วก็นำเสนอไปแล้วเมื่อ สองสาม วันก่อน ในวันนี้เราจะไปเริ่มต้นที่หุ้นBANPU หุ้นBANPUนี่เมื่อวานนี้ไม่คาดว่าจะดีดขึ้นมาแรงขนาดนี้ เบรกแนวต้านขึ้นมาทีเดียว สาม แนวต้าน คือแนวต้านบริเวณ สี่บาทหกสิบ สตางค์ สี่บาทแปดสิบ และ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ขึ้นมายืนที่ ห้า บาท ในวันนี้ถ้าไม่ย่อตัว ก็จะมีแนวต้าน swing high เดิมที่ ห้าบาทสิบห้า สตางค์ แต่ถ้าพักตัวก็ไม่ควรหลุด แนวรับบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน บริเวณราคา สี่บาทแปดสิบ สตางค์นะครับ ใครจะเข้าไปช้อนซื้อหุ้นBANPU ก็คิดว่ารอย่อตัวจะดีสักกว่า ถ้าลงมาพักไม่หลุด สี่บาทหกสิบ สตางค์ ก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสวยงาม หุ้นตัวถัดไปหุ้น เอ ซี ซี หุ้น เอ ซี ซี ก็เข้าไปส่องเมื่อต้นสัปดาห์ หลังจากสวิงขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ก็พักตัวลงมาลึก หลุดแนวรับแรกบริเวณ ห้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็หลุดแนวรับที่สองบริเวณ ห้าสิบ สตางค์ ลงมาพักตัวค่อนข้างลึกนะครับ บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แถวแถวแนวรับ สี่สิบสี่ สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มีวอลลุ่มเข้า หุ้นเด้งขึ้นไป ชนแนวต้าน ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็ยืนที่ตรงนี้พอดี ในวันนี้ถ้าจะเล่นเทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ สี่สิบสี่ สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าหลุดตรงนี้มารอรับอีกทีหนึ่งแถวแถวบริเวณราคา สามสิบหก สตางค์ ส่วนแนวต้าน ห้าสิบห้า สตางค์ และแนวต้านที่เหนือขึ้นไปก็เป็นจุด take profit นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น บี ที เอส หุ้น บี ที เอส นี่หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ แล้วก็ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ สาม บาท ในช่วงต้นเดือนกันยายน ดีดกลับขึ้นไป ทดสอบแนวต้าน สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ ขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านนี้ประมาณ สอง สัปดาห์ ก็ถอยกลับลงมาอีก แต่ก็ไม่หลุดแนวรับ สาม บาท แต่ในที่สุดก็มาหลุดแนวรับ สาม บาท ลงมาทดสอบแนวรับด้านล่าง บริเวณ สองบาทแปดสิบ สตางค์ มีความพยายามจะเด้งคืน แต่ก็ไม่ผ่านแนวต้าน สาม บาทสักที ยืนตรงนี้อยู่อีก สอง สัปดาห์ จนเมื่อวานนี้ก็ได้รับข่าวดี ตามที่ได้นำเรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ หุ้นเด้งขึ้นไป ชนแนวต้าน สาม บาท แล้วก็ยืนราคาตรงนี้จนปิดตลาด เทรดเก็งกำไรก็มีแนวรับ สองบาทแปดสิบ สตางค์ ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss นะครับ ถ้าหลุดแนวรับนี้ต้องออกทันที ส่วนในวันนี้หรือสัปดาห์หน้า ถ้าไม่หลุดแนวรับ สาม บาทลงไป ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ ซึ่งก็เป็นจุด Take Profit นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น วี จี ไอ วี จี ไอ ลงมาเบรก ห้าสิบสอง week low เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ราคา หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ แล้วดีดกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ ไม่ผ่านถอยกลับลงมา แต่ก็ไม่หลุดแนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มีแรงดีดกลับขึ้นไปยืนที่ หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ ก็ได้ story เดียวกับหุ้น บี ที เอส วันนี้หุ้นขึ้นไปจ่อแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ ก็ใช้แผนเดิมนะครับ ใช้แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์เป็นจุด stop loss และถ้าเบรกแนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ขึ้นไปได้ แนวต้าน Take Profit ก็จะอยู่บริเวณ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น PLANB story เดียวกับ บี ที เอส และ วี จี ไอ หุ้น PLANB นี่ทำท่าจะหลุดแนวรับบริเวณ สี่บาทแปด สตางค์มาหลายครั้ง แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด้งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เบรกแนวต้าน สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ซึ่งแนวต้านนี้ก็เป็นจุด Take Profit นะครับ ใครไม่ Take Profit ก็เสียเวลาไปสองวัน เพราะหุ้น PLANB ย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับ สี่บาทแปด สตางค์อีกครั้งหนึ่ง ส่วนเมื่อวานนี้หุ้นเปิดดีนะครับ เปิดที่ สี่บาทสิบ สตางค์ แต่ในระหว่างวันก็ทำเสียว หลุดแนวรับ สี่บาทแปด สตางค์ แล้วก็มาหลุดแนวรับ สี่บาทสอง สตางค์ หลุดลงมาต่ำสุดถึง สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แต่ในช่วงท้ายตลาดมีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไป ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดที่ราคา สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ดูแล้วก็เหมือนแมวเก้าชีวิตนะครับ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ทำหวาดเสียว เทรดเก็งกำไรหุ้น PLANB ก็ไม่ควรหลุด สี่บาทแปด สตางค์ลงมาอีก และในวันนี้ถ้าผ่านแนวต้าน สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ขึ้นไปได้ จุด Take Profit ก็อยู่ที่แนวต้านถัดไป สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ก็เล่นสั้นๆแบบนี้แหละครับ การเทรดเก็งกำไร การเล่นถือยาวก็ค่อนข้างจะอันตราย เหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ใครไม่ Take Profit ก็เสียดายแย่ หุ้นตัวถัดไปครับ Next Point หุ้น Next ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งบาทห้า สตางค์ ตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนตุลาคม ในช่วงนั้นยังไม่หลุดแนวรับ หนึ่งบาทห้า สตางค์ แล้วก็มีแรงเด้งคืน ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นจุด Take Profit ถ้าใครไม่ขายทำกำไร ในสัปดาห์ต่อมา หุ้นหลุดแนวรับ หนึ่งบาทห้า สตางค์ ลงมาต่ำบาท ต่ำที่สุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด สตางค์ เมื่อวานนี้มีแรงซื้อคืนนะครับ ดีดกลับไปเบรกแนวต้าน หนึ่งบาทห้า สตางค์ ขึ้นไปยืนที่ราคา หนึ่งบาทหก สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ เก้าสิบแปด สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนจุด Take Profit ก็อยู่ที่เดิม บริเวณ หนึ่งบาทสิบห้า สตางค์ และ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น BYD Beyond Securities หุ้น BYD ก็ท่าเดียวกับหุ้น Next Point ในช่วงต้นเดือนตุลาคม ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง สตางค์ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวดีด อยู่บริเวณนี้ สอง สัปดาห์ ทำนองเดียวกับหุ้น Next Point เลยนะครับ ตอนช่วงดีดขึ้น จุด Take Profit ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ ใครไม่ Take Profit ตรงนี้ ในสัปดาห์ต่อมาก็หลุดแนวรับ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง สตางค์ ลงมาทดสอบแนวรับ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มีวอลลุ่มเข้า หุ้นดีดขึ้นไปยืนที่ ห้าสิบแปด สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็อย่าให้หลุด ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง สตางค์ ถ้าสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ จุด Take Profit ก็อยู่ที่เดิม แนวต้าน เจ็ดสิบห้า สตางค์ หุ้นดีดขึ้นไป สี่ห้า ช่องก็ขายได้แล้วนะครับ แต่อย่าลืมโฟกัสที่แนวรับ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมารอรับแถวแถว สี่สิบ สตางค์ ถ้ายังหลุดลงไปอีกก็มารับที่ สามสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น AAV Asia Aviation AAV นี่ทำท่าไม่ค่อยดี ช่วงกลางเดือนตุลาคม หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ แต่ก็ยังสวิงตัว เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ จากนั้นก็มีแรงซื้อมีวอลลุ่มเข้ามา พุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ ตรงนี้ก็เป็นจุด Take Profit ถ้าใครไม่ Take Profit ในสัปดาห์ถัดมา หุ้นหลุดแนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ลงมาที่ หนึ่งบาทสิบหก สตางค์ เมื่อวานนี้ก็เด้งคืนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์ ในช่วงท้ายตลาด ก็ลงมายืนที่แนวรับแนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ก็แสดงให้เห็นว่าหุ้นยังคงสวิงตัวอยู่ แถวแถวแนวรับแนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์นี่แหละครับ เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ หนึ่งบาทสิบหก สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ ถ้าลงมาตรงนี้ไม่มีแรงเด้ง ก็ลงมารอรับด้านล่างบริเวณ เก้าสิบห้า สตางค์ ก็จะเป็นหุ้นต่ำบาทอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหุ้นผ่าน หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ขึ้นไปได้ แนว Take Profit ก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบ และ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ หุ้นตัวสุดท้ายในวันนี้และก็สัปดาห์นี้ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของเดือนนี้เช่นเดียวกัน หุ้น TQM เมื่อวันพุธนี่หลุดแนวรับสำคัญ บริเวณ สิบสองบาทสามสิบ สตางค์ ซึ่งหลุดตรงนี้ก็ต้อง stop loss ออกมาแล้วนะครับ หุ้นลงมาต่ำสุดที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ แต่เมื่อวานนี้มีแรงซื้อคืน ดีดขึ้นไปทะลุแนวต้านแนวรับ สิบสองบาทสามสิบ สตางค์ ขึ้นไปยืนที่ สิบสองบาทหกสิบ สตางค์ ใคร stop loss ไปแล้วตั้งแต่วันพุธ ก็ถือว่าเด้งใส่หน้ากลับคืน วันนี้ถ้าใครจะเล่นเทรดเก็งกำไรต่อ ก็ใช้แนวรับ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้าน take profit ก็อยู่ที่บริเวณราคา สิบสามบาทสามสิบ สตางค์ก็จบลงไปแล้วสำหรับการเข้าไปส่องกราฟหุ้น เพื่อจะเล่นเทรดเก็งกำไรในวันนี้ เดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์จะมารีวิวหุ้นที่มีความเคลื่อนไหวตลอดทั้งเดือนตุลาคม เพื่อเป็นหุ้นการบ้านสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรในเดือนพฤศจิกายน ในเดือนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ